ถ่ายรูปด้วยกัน
คุณปันนินบ่
เอากิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวงาม ผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้ออันนี้เพิ่นเป็น ผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่หยังฮะรายงานตัวนะครับ
ยายสม ยายสมบ้านปวก
เอาเงยหน้าเบิ่งกล้อง <laughs> ไงพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ย ผู้ใหญ่สม บ้านปวกเนาะ ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเพิ่นสีมาเปิดงัวงามใหญ่ๆงามๆให้พี่ให้น้องได้ เว้าได้คุยได้ต่อรองกันครับ อ่ะ งัวเฮานี่ เป็นงัวหยังฮะ
น้ำมัน
บามันนะครับเนาะ
แดง
สูงอยู่ประมาณเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้158บวก
158บวกเนาะครับ
ผสมโตสถานะผสมโตกันสองรอบ
สถานะตอนนี้ ผสมแล้วนะครับเนาะเป็นผสมโตผสมหยังไว้ฮะ
สมพอ บามันแดงธรรมดาเฮานี่ละ
สมพอบามันแดงเนาะ
ผ่านสองรอบ
ผ่านสองรอบแล้ว เด้อครับเด้อตัวนี้ผ่านสองรอบแล้วเบิ้งทั้งหลังครับพี่น้อง กกหางเบิ้งเครื่องเบิ้งนี่มันครับใหญ่ครับ ครับเบิ้งนมด้านหลัง
กันตำนี้ บดครบเครื่อง
รับประกันตำนี้โบสครบเครื่องว่าซั่นเพิ่นว่า เป็น ลูกที่ใดครับเป็นท้องที่ใดอยู่ในท้องเพิ่น
ท้องที่สาม
ท้องที่สามเนาะครับเนาะอยู่ในท้อง
ท้องที่สามอยู่ในท้อง
ท้องที่สามอยู่ในท้อง จูงให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนะครับปัญหาเพิ่นอยากเบิ่งขาทุกขาถอน
เอาพี่เออพี่ลุกมามา
เอายางให้เบิ่งไงอีหล่ะคนงาม
โซ่กล้องเลยลูก โซ่กล้อง
นี่ครับเบิ่งบาดยางบาดหยางเพิ่น ยางงามครับ ว่ามันนางงามพุ่นละ รายการ เฮาสิว่าไว้หลายปานใดเนาะผู้ใหญ่ตัวนี้
นี่ เปิดในราคาทองว่างช่วงนี้ยังประกันทองท่านได้เพราะว่าท่านได้ตรวจทอง
โอ้เพิ่นบ่ทันได้ตรวจท้องบ่ทันได้ประกันท้องให้เด้อครับ
เปิดไว้ 75
ตัวนี้
เปิดในราคาทองว่างอยู่
ราคาเท่าไหร่เกาะ
75ต่อรองได้
75ต่อรองได้เนาะครับเนาะราคานี่เป็นราคาห้องซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาเปิด
ราคาเปิดราคาห้องกันซื่อๆดอก ถ้าสนใจถ้า พี่น้องมักกะ โทรมาหามาเว้ามาคุยกับเพิ่นได้หรือว่ามาหาเพิ่นอยู่บ้านปวกนะครับเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ โดยเกียรติของผู้ใหญ่บ้านครับเพิ่นรับประกันให้ มีหยังก็มาคุยมาบอกกับเพิ่นเบอร์โทรใดเหรอเบอร์โทรเฮา
092
092
578
578
3704
3704ผู้ใหญ่สมเนาะครับเนาะ เปิดไว้เท่าใดก็ละตัวหัน
75แม่ละ75ทำกันสองแม่
75ตัวนี้ก็
ตัวนี้สูง160บวก เงา
สูงใหญ่กว่าตัวมังหันนี่เนาะ
แม่นสถานะแบบเดียวกัน
สถานะ
ผสมตัวเดียวกัน
คือผสมสมพอเดียวกันเนาะ
สองตัว แม่น
ผสมได้จัก
ผ่านสองรอบเพื่อกัน
ผ่านสองรอบซ้ำกัน
ทำกัน
ยาวนะครับเด้องัวเพิ่น
ไงแดงสี ประกันตำหนิคือกัน
ครับ ตำนี้ก็ประกันให้ทุกอย่างว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่ายังบ่ทันประกัน
บ่ประกันท้อง
บ่ทันประกันท้องเนาะแต่ว่า
สมแล้วผ่านสองรอบ
ผสมแล้วแล้วก็ผ่านสองรอบแล้วครับพี่น้อง ตรวจท้องแล้วก็คือราคามันสิยับไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมาเอาละสุกแต่มันติดกับโชคดีก็ได้จุบเจือ
ครับ แม่นครับ
ราคาไปเปิดไม่ได้อยู่แล้ว
คือ ครับ อัน เรื่อง รถเรื่องหยังนี่เฮามีส่งบ่เรื่องใด
กันแล้วต้องคุยกัน แล้วถ้าคุยกันได้
ถ้า พี่น้องว่าให้ไปส่งนี่ก็มีอยู่แม่นบ่รถเฮา
มีก็ว่ามี
พอมีอยู่ ราคาส่งนี่สิอยู่ตกอยู่ประมาณกิโลเท่าใดคิดว่า
ก็ แล้วถ้าเฮาสิคุยกับรถได้แล้วอันนี้
ก็ยังมาคุยกันอีกเนาะครับเนาะ
แต่ว่าแต่ราคาตกลงกันได้พร้อมส่งเฮ้อรับเองสิก็ มันก็เป็นราคาหน้าคอกเฮาสิคุยกันหม้องนั้น
ครับ
ถ้าไกลมันก็ต้องคิดเป็นอย่างนึงอีก
ครับครับแล้วแต่ไก่แต่ไก่เนาะมาคุยกันเบิ่ง เดี๋ยวทายพี่ให้น้องเบิ่งงัวอีกจังหน่อยครับ ตัวนี้จูงย่างกันนะผู้ใหญ่บ่ทัน
มาลูกมา งามใหญ่ยาว
ใหญ่กว่าตัวที่แรกนะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นเปิดไว้ซ้ำกัน
ดี
ถ้าขาย
แพ็คคู่ก็ได้
แพ็คคู่ มีรถบ่พ่อใหญ่
นี่ครับนี่ทำ
พอรถได้อยู่เนาะ
พอรถได้อยู่
ยางงามคือกันครับพี่น้อง
ลูกต้องตามคือกัน
โลกทองลูกที่สามคือกันเด้อพี่น้อง ข้อมูลใกล้เคียงกันครับงัวสองตัวนี่ ปิดกันหน่อยนึงอยู่ตัวนี้เนี่ยเพิ่นจะใหญ่กว่า
ยกได้แยกได้
ยกคู่แพ็คคู่ก็ได้หรือว่าอยากแยกก็ได้
เครื่องดำคือกัน
ครับเครื่องดำใหญ่คือกันครับกกหาง
ตัวนี้สีดีกว่าตัวนั้น
หาง กับตกดินพุ่นละแต่ละตัวก็ได้ พุ่นครับงัวเพิ่น ผู้ใด เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ได้การครับ งามใหญ่ บ่ต้อง ย่าน งัวขี้ดื้อครับงัว ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเชื่องขนาด ขอเบอร์โทรอีกจักเทื่อนะผู้ใหญ่
092
092
578
578
3704
3704ผู้ใหญ่สมบ้านปวกตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใหญ่สม
ผู้ใดอยากได้ โทรมาสอบถามรายละเอียด บางครั้งบางทีอาจจะให้ไปบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะโทรมา บ่คัก ใจก็ มาหาเพิ่นก็ได้ครับอยู่นี่ละอยู่บ้านปวก ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์เลยครับมาหามาเบิ่งตัวตนเพิ่น ใหญ่งามครับยาว เอาไปเปลี่ยนแม่พันธุ์แม่บอก เด้อครับเด้อ สำหรับมือนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ สวัสดีครับ